สวัสดีครับเนี่ยรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่แรกประจำค่ำคืนวันเสาร์นะครับถือว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยังคงระส่ำอย่างต่อเนื่องนะครับบุกมาแพ้แอสตันวิลล่าวันนี้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับจากทีเด็ดของมอร์แกนโรเจอร์นะครับวันนี้เป็นคนที่เด่นสุดในทีมของวิลล่าเลยนะครับยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งทำให้ซิตี้ต้องบอกว่าระส่ำเนี่ยก็คือเกมเยือนไร้ชัยแปดเกมต่อเนื่องแล้วนะครับโดยแบ่งเป็นการแพ้ไปเจ็ดเสมอเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับเรียกว่าเป็นการเล่นด้วยฟอร์มที่ยังคงย่ำแย่ต่อเนื่องจริงนะครับสำหรับทีมของเป๊ปวันนี้ในรายละเอียดเกมมีอะไรกันบ้างเราก็มาดูกันเลยดีกว่าเริ่มที่สิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนฝั่งวิลล่านะครับวันนี้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูอิเมเลโนมาติเนสกลุ่มหลังสี่คนเปาโตเลสจับคู่เอนซี่คอนซ่าแบ็กซ้ายลูก้าดีนแบ็กขวาแมตตี้แคสของกลางสามคนอามาดูโอนาน่าจับคู่บูบาก้ากามาล่าปีกซ้ายมอร์แกนโรเจอร์ ปีกขวาจอห์นแม็กกินนะครับกลางรุกเป็นยูริเทเลมันหรือหน้าต่ำนะครับส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นจอห์นดูรานต้องบอกว่าการจัดทัพวันนี้ของอูไนเอเมรี่เนี่ยก็มาในชุดที่ค่อนข้าง full นะครับจะแปลกตานิดนึงคือปกติเขาจะเล่นเป็น สี่ สี่ สอง กลางสองคนวันนี้เนี่ยคือใช้กลางสามคนเลยนะครับเนื่องจากว่าเจอทีมที่ค่อนข้างคุณภาพดีกว่าแบบซิตี้นะครับ เลยอัดบูบาก้ากามาล่าลงมาเพิ่มนะครับปีนี้จะเป็นโอนาน่ากับเทเลมันเนี่ยคู่หลักวันนี้ก็เลยกลางรับสองเลยนะครับคนที่โดน drop ไปเป็นลีออนไบลี่นะครับปีกความเร็วสูงก็เป็นทีเด็ดอยู่ในมานั่งสำรองไปก่อนนะครับส่วนอีกจุดนึงที่น่าสนใจเนี่ยคือจอห์นดูรานนะครับกองหน้าดาวรุ่งชาวโคลัมเบียเนี่ยได้ออกสตาร์ทก่อนโอลิวัตกินนะครับกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมที่ต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มการทำประตูดูจะค่อนข้างฝืดไปนะครับบวกกับดูรานผลงานในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยลงมาแล้วทำได้ดีนะครับวันนี้เลยได้รับโอกาสก่อนบ้างนะครับ อ่ะทางฝั่งซิตี้เนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับประตูสเตฟานอเตกาหลังสี่คนมานูเอลกันจี้จับคู่จอห์นสโตนแบ็กซ้ายยอสโกกวาดิโอแบ็กขวาดิโก้ลูอิสกองกลางสามคนมีมาเตโอคัวซิชจับคู่อิลคายกุนโดกันนะครับส่วนกลางรุก หลักๆคนหนึ่งเนี่ยโฟเดนนะครับโดยมีกุนโดกัน ถ้าจะมองว่าเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งเนี่ยคือกุนโดกันจะเป็นกลางรุกคู่โฟเดนเลยก็ได้นะครับ ส่วนปีกซ้ายเป็นแจ็คกิลิตปีกขวาเบรนโดซิลวาหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับถือว่าจัดทีมเนี่ยก็ไม่ได้ผิดแปลกแหวกแนวอะไรนะครับโดยต้องบอกว่าก่อนเกมเนี่ยมีข่าวร้ายมาก็คือรูเบนดิอาสเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับพักราวๆสามสัปดาห์นะครับถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้ถือว่าทำให้เกมรับเนี่ยยังคงต้อง วุ่นวายกันอย่างต่อเนื่องในการยืนตำแหน่งนะครับเพราะว่าตอนแรกในดีอาร์สเนี่ยกลับมาแล้วดูจะเป็นคนแบกกำลังดีเลยแต่ก็นั่นแหละครับพอตัวเจ็บคนอื่นมันยังไม่แบบเต็มร้อยเท่าไหร่แบบอาเก้อะไรเงี้ยมาปุ๊บเราก็หายไปอีกแล้วอะไรเงี้ยนะครับมันเลยทำให้นั่นแหละครับดีอาร์สพอลงเยอะก็กล้ามเนื้อตึงเจ็บไปตามสูตรนะครับก็หายไปอีกหนึ่งครั้งวันนี้ก็เลยเป็นการจับคู่กันของสโตนกับอาการจี้นะครับเรียกได้ว่าเปลี่ยนคู่แทบจำหน้าไม่ได้เลยสำหรับเซนเตอร์ซิตี้ปีนี้นะครับโดยบางเกมกวาดิโอก็ยืนมาแล้วก็มีนะครับ วันนี้ก็เป็นโฉมนี้ไปส่วนหนึ่งจุดที่เซอร์ไพรส์เนี่ยเป็นประตูนะครับ เอเดสันเนี่ยหายไปไหนไม่รู้นะครับวันนี้ไม่รู้มีการบาดเจ็บอะไรอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าเกมก่อนหน้านี้เหมือนจะกลับมาแล้วนะครับเกมนี้หายไปอีกครั้งหนึ่งแล้วใช้ออเตก้าอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่า มันเหมือนจะกลับมาดีกลับมาดีแล้วก็กลับมาหายอีกแล้วอะไรเงี้ยนะครับผู้เล่นบาดเจ็บซิตี้เนี่ยวนหน้ากันหายเป็นว่าเล่นเลยนะครับภาพรวมก็เป็นประมาณนี้ส่วนตัวหลักอื่นๆเนี่ยผมว่า แดนบนเนี่ยก็ค่อนข้างฟิตฟูกันอยู่นะครับอาจจะมีที่หายไปหน่อยเนี่ยก็คงเป็นเดอะบรอยนี่แหละครับวันนี้โดน drop เป็นอยู่ในม้านั่งสำรองอีกแล้วนะครับ คิดว่าคงเรื่องสภาพร่างกายแหละครับที่อาจจะด้วยอายุที่มากขึ้นนะครับพอเล่นแมตช์ติดๆกันนะก็คงจะมีเรื่องของความฟิตมาเกี่ยวข้องนะครับวันนี้ก็ไม่มีชื่ออีกครั้งหนึ่ง อ่าขออภัยนะครับไม่ใช่ไม่มีชื่อใน squad เลยเป็นชื่อในสำรองนะครับ อ่ะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนลูกเกมในวันนี้นะครับในเปิดมาเลยนะต้องบอกว่าเป็นเกมที่วิลล่ามาได้ดีตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะครับโดยราว สองสาม นาทีแรกเนี่ยถือว่าโอกาสยิงเนี่ยเพียบเลยนะครับเพียงแค่ สามสี่ วินะกวาดิโอไปแจก จ่ายคืนหลังไม่ดีให้แล้วนะครับให้แม็กกินแย่งมาให้จอห์นดูรานยิงออติก้าเซฟหนึ่งนะครับหลังนั้นเตะมุมเนี่ย วิลล่าก็ฉวยโอกาสเล่นงานได้รัวเลยลูคัสตีนเปิดนะครับ ปอโตเลสโขกบอลเกือบเข้าไปเต็มใบแล้วนะครับแต่ออเตก้ายังคงซุปเปอร์ควักออกมาได้นะครับเลยทำให้ซิตี้รอดพ้นจากการโดนนำไวไปได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสองเซฟในช่วงต้นเกมของทางประตูชาวเยอรมันรายนี้เลยนะครับก็เริ่มเกมมาด้วยความกระเสือกกระสนเลยครับซิตี้ในวันนี้นะครับ โดยพอผ่านพ้นมาได้สักพักหนึ่งราวๆสิบนาทีนะครับต้องบอกว่าซิตี้เกมดูจะเริ่มโอเคขึ้นบ้างนะครับครองบอลขึงได้ตามสไตล์พวกเขาแหละครับแต่ต้องบอกว่าลักษณะก็ยังคงเป็นวังวนเดิมๆนะครับที่พอ ไปเข้าแดนสุดท้ายเนี่ยยังคงจะจบสกอร์ได้ไม่ดีจากการที่ขาดความมั่นใจแล้วก็การสร้างสรรค์เกมปีนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างช้านะครับเนื่องจากว่าการขาดโรดี้ไปเนี่ยผู้เล่นแดนบนเนี่ยจะทำอะไรก็ต้องคิดกันมากหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาโดนสวนแต่ละทีเนี่ย เพราะว่าสมมติไปเสียบอลแต่ละทีแดนบนเนี่ยจะโดนสวนกลับเป็นว่าเล่นเลยนะครับนั่นแหละครับเลยทำให้จังหวะมันช้าแล้วก็จังหวะส่วนใหญ่ที่ได้ลุ้นเนี่ยจะเป็นการยิงไกลซะมากกว่านะครับซึ่งก็ไม่ขนามือผู้รักษาประตูอย่างอิมิเลียโนอิมิเลียโนมาติเนสนะครับที่เป็นเจ้าของแชมป์โลกแชมป์โคปาอเมริกามาล่าสุดนะครับก็เซฟนิ่มๆหลายๆลูกเลยนะครับยิงไกลน้ำหนักก็เบาไปเยอะนะครับโควาซิชบ้างโฟเดนบ้างอะไรเงี้ยนะครับหรือกรีลิชนะจะโอกาสอาจจะมากกว่าเพื่อนหน่อยก็ว่าได้นะครับสำหรับซิตี้ในครึ่งแรกเนี่ยแต่ไม่มีช็อตไหนเลยที่ผมมองว่าอันตรายนะครับในช่วงที่เป็นการยิงไกลอะไรเงี้ยนะครับ ก็เกมดำเนินไปเรื่อยนะครับโดย เกมของทางซิตี้เนี่ยยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับหลังดันสูงตามสไตล์พอขึงได้แบบนี้นะครับซึ่งวิลล่าเนี่ยก็ตามสไตล์อูไนเอเมรี่นะครับคือเล่นด้วยความรัดกุมรอสวนกลับเวลาเจอทีมใหญ่นะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยถือว่าทำได้สำเร็จในแง่ของประสิทธิภาพนะครับนาทีที่สิบเจ็ดเนี่ยก็สวนได้เรื่องเลยนะครับจากจังหวะที่เทเลมันนะครับได้บอลแล้วก็แทงจังหวะนี้จากบริเวณกึ่งกลางสนามนะครับมอร์แกนโรเจอร์เป็นคนที่ชนะกับดักล้ำหน้านะครับซิตี้ตรงนี้โหดันสูงมากเกือบครึ่งสนามเลยนะครับก็พลาดตรงนี้หลุดมา โรเจอร์ชนะกับดักล้ำหน้าก่อนที่จะมาจ่ายนะครับให้กับจอห์นดูรานที่รออยู่ที่เสาไกลนะครับยิงไม่พลาดก็เป็นหนึ่งประตูศูนย์นะครับ ลูกนี้วิลล่านำได้สำเร็จนะครับลูกนี้เนี่ยถ้าถามคนที่พลาดของซิตี้เนี่ยก็คงจะเป็นคู่เซนเตอร์แหละครับจอห์นสโตนอาจจะรับบทเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นคนที่เข้าพรวดไปแล้วก็เกิดช่องว่างระหว่างอาการจี้แล้วก็เจ้าตัวนะครับนั่นแหละครับเลยพลาดให้โรเจอร์ลากมายาวๆเลยเพราะว่าที่ข้างหลังเป็นทุ่งเลยนะครับพอดันลายประมาณครึ่งสนามแบบนี้นะครับก็โดนเป็นลักษณะเหมือนกับคล้ายๆเดิมเลยนะครับที่ซิตี้เสียในช่วงหลังแต่ขาดโรดี้ไปเนี่ย ก็จะหลังดันสูงแล้วก็เป๊ปไม่เปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับก็นั่นแหละครับโดนไปตามสูตรตามระเบียบนะครับเกมครึ่งแรกหลังนั้นก็อย่างที่บอกไปนะครับซิตี้โอกาสมาเรื่อยๆแต่ก็ทำไม่ได้นะครับโดยมีก่อนจบหนึ่งครั้งเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าดูน่ากลัวกว่าเพื่อนเลยคือกวาดิโอนะครับ เติมขึ้นมาจากแบ็คซ้ายเลยจังหวะนี้มาชิ่งกับกีริตก่อนที่จะโขกออกไปนะครับเลยคานไปนิดเดียวลูกนี้ผมว่าเสียวที่สุดแล้วถ้าเทียบกับลูกยิงไกลที่ผมเล่ามาก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ไปส่วนวิลล่าก็เล่นเกมรับระเบียบอะไรกันได้ดีนะครับถือว่าปิดช่องกันได้ดีเลยเป็นว่าจบครึ่งแรกไปวิลล่านำ หนึ่งศูนย์ นะครับ ครึ่งเวลาหลังลงมานะครับทางแมนซิตี้ก็มีการเปลี่ยนตัวอย่างรวดเร็วนะครับถอดจอห์นสโตนที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องสภาพร่างกายนี่แหละครับบวกกับฟอร์มในครึ่งแรกเนี่ย ก็ดูจะยังดูไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับเลยเป็นคายวอลเกอร์ซึ่งผมว่าเปลี่ยนตรงนี้มาเนี่ยผมว่ารู้สึกไม่ได้ต่างอะไรกันเท่าไหร่เลยเพราะว่าวอลเกอร์ช่วงหลังก็ฟอร์มก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะครับอ่ะวอลเกอร์ลงมาก็จะเล่นเป็นลักษณะเหมือนกับเซนเตอร์ตัวขวานะครับ โดยลูอิสเนี่ย คือจังหวะวอลเกอร์ลงมาจะเป็นแบ็คขวาจะบอกงั้นก็ไม่เชิงนะครับแล้วลูอิสเนี่ยจะเป็นเซนเตอร์คู่แล้วเวลาทำเกมเนี่ยลูอิสจะขึ้นไปกลางอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยจะมองเป็นวอลเกอร์กึ่งๆแบ็คขวาแล้วก็เซนเตอร์ตัวขวาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับลงมาเกมผมรู้สึกว่าก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับซิตี้ก็ขึงบอลต่อเนื่องได้ดีนะครับแต่ก็เดิมๆนะครับคือ ลุ้นได้แต่ยิงไกลนะครับแล้วก็โอกาสสร้างสรรค์ในเกมรุกจากปีกอะไรเนี่ยแทบทำอะไรไม่ได้เลยนะครับกีริตที่ว่าพลอยทำมีจังหวะได้เลื้อยเลยครึ่งแรกในครึ่งหลังแทบไม่เห็นเลยนะครับ ส่วนวิลล่าก็เล่นตามระเบียบวินัยของตัวเองนะครับรับและรอสวนตามสูตรนะครับโดยมีช็อตที่เกือบจะทำสำเร็จแล้วนาทีห้าสิบนะครับที่ลงมาเร็วแล้วเกือบได้ประตูเลยจากจอห์นดูรานหลุดมายิงเข้าไปแล้วนะครับแต่น่าเสียดายที่ล้ำหน้าเพราะว่าติดที่วอลเกอร์นะครับเป็นตัวสุดท้ายนิดเดียวจริงๆนะครับก็เกือบไปแล้วนะครับลูกนี้สำหรับวิลล่าถ้าฉีกได้เนี่ยโอ้โหผมว่ามีโอกาสไหลเร็วกว่านี้อีกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับวิลล่าพอ ลูกนี้ไม่ได้เนี่ยพวกเขาก็เล่นตามสไตล์พวกเขาต่อไปจนหลังนั้นสิบห้านาทีเนี่ยพวกเขาความพยายามความอดทนในเกมรับแล้วก็เกมสวนกลับที่มีประสิทธิภาพเนี่ยก็มาทำได้สำเร็จเป็นจังหวะที่ โรเจอร์นะครับทำให้นึกถึงเกมต้นฤดูกาลที่เจอกับอาร์เซนอลเลยนะครับวันนั้นเนี่ยเขาก็จะลากตะลุยไลน์สไตล์นี่แหละครับที่เป็นบอลติดเท้าแล้วก็ผู้เล่นอาร์เซนอลเนี่ยเอาแทบไม่อยู่เลยนะครับแต่ติดที่ว่าวันที่เจออาร์เซนอลเนี่ย พอโรเจอร์จ่ายไปแล้วเนี่ยวัตกินยิงแต่ละลูกดูว่าน่าผิดหวังมากเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเนี่ย เป็นคนที่ ตะลุยมานะครับแล้วก็จบสกอร์ด้วยตัวเองนะครับนาทีที่หกสิบห้าที่เป็นลูก สองศูนย์ เนี่ยคือเขาตะลุยมาได้นะครับผู้เล่นแมนซิตี้เนี่ยเหลือเชื่อว่าไม่มีใครมาตัดโรเจอร์อยู่เลยนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าโทษกันตั้งแต่แดนกลางยันแดนหลังเลยนะครับว่าปล่อยมาได้อย่างไรนะครับนั่นแหละครับเป็นปัญหาที่เห็นได้ชัดเลยว่าขาดโรดี้มันส่งผลแค่ไหนนะครับโควซิชอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่สไตล์ตัดธรรมชาตินะครับ ก็ประมาณนั้นไปหลุดมาเรื่อยๆนะครับ ก็เข้ามาพื้นที่ตรงบริเวณหัวกะโหลกกรอบเขตโทษตรงกลางนะครับฝากให้กับจอห์นแม็กกินนะครับเพราะว่าตอนนั้นคนลุมโรเจอร์เยอะเลยก็นะครับถ่ายบอลไปตรงนู้นแล้วก็แม็กกินจ่ายกลับมาอีกทีนะครับโรเจอร์ก็ทีนี้ว่างแล้วก็ยิงเล่นทางเข้าไปนะครับลูกนี้ก็ตูงหายเป็น สองศูนย์ นั่นแหละครับทำให้เป็นลูกที่ผมรู้สึกว่าซิตี้กลับมายากละในช่วงเวลาที่เหลือนะครับเพราะว่า ยิ่งเล่นไปเนี่ยผมว่ามันแทบไม่เห็นอะไรแตกต่างเลยนะครับในแง่การแก้เกมก็ด้วยนะครับเปลี่ยนลงมาก็ไม่ได้ยกระดับเท่าไหร่มีซาวินโญโดกูอย่างเงี้ย นะครับ เราก็เห็นแล้วนะครับว่าช่วงนี้แมนซิตี้เป็นช่วงหัวตกเราก็ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยความมั่นใจไม่ค่อยดีกันนะครับที่เปลี่ยนลงมาก็ตามกลืนๆไปเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ส่วนโรเจอร์เนี่ยพอยิงลูกสองไปแล้วเนี่ยความจริงก็มีโอกาสที่จะทั้งจ่ายแล้วก็ยิงเองอีกมากมายนะครับแต่ก็เพิ่มประตูไม่ได้นะครับโดยผมยืมเย่า ไปในช็อตก่อนที่จะเป็น สองศูนย์ นะครับมีช็อตโรเจอร์เนี่ย หลุดไปยิงชนเสานอกด้วยนะครับเตือนอีกหนึ่งครั้งก่อนที่จะเป็น สองศูนย์ นะลูกนั้นก็โอ้โหเกือบมาเหมือนกันเจ้าตัวนะครับไม่งั้นเนี่ยโอ้โห ยิงไปสองจ่ายสองอย่างนี้เลยนะครับในวันนี้นะแจ่มแต่วันนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับยิงไปหนึ่งจ่ายไปหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่ยอดเยี่ยมของเจ้าตัวนะครับโดยคนที่เด่นที่สุดเนี่ยก็อย่างที่ภาพปกผมบอกไปเลยเมื่อกี้นะครับว่ามอร์แกนโรเจอร์เนี่ยเด่นเลยในวันนี้นะครับในแง่ของการลากเลื้อยอะไรต่างๆแล้วก็จบสกอร์ยังได้ด้วยนะครับ ถือว่าเล่นงานทีมเก่าได้ดีเลยนะครับโดยวันนี้ เขาก็เป็นคนที่ยิงแล้วก็เหมือนกับว่า ทำท่าเพื่อนซีกับโคพาลเมอร์นะครับนะรุ่นเดียวกันเลยนะครับที่ปล่อยออกมานะครับสำหรับซิตี้ต้องบอกว่ากลุ่มดาวรุ่งพวกเขานี่สุดยอดจริงๆนะครับแต่ก็นั่นแหละครับด้วย squad ที่แน่นถ้าย้อนไปใน สองสาม ปีหลังสุดเนี่ยก็จะขึ้นมาเกิดก็ยากหน่อยนะครับมี คือในชุดตัวจริงกิลลิตโฟเดนมีมาเลสก่อนนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็นั่นแหละครับมีโคพาลเมอร์ต่อคิวไม่ได้เกิดเลยนะครับนับภาษาอะไรกับมอร์แกนโรเจอร์ที่ณเวลานั้นจะเกิดได้อย่างไรนะครับก็ถูกปล่อยยืมไปหลายที่บอลหมัดบ้างอะไรบ้างนะครับจนนี่แหละครับมาลงหลักปักฐานกับวิลล่าได้นะครับแล้วก็ปีนี้ดูเหมือนจะเป็นปีที่แจ้งเกิดได้ดีเลยนะครับอย่างที่ปลายฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ เล่นได้ดีนะครับแล้วปีนี้มาเป็นตัวหลักเต็มตัวจากการที่ขายมูซาดิอาบี้ไปนะครับโดยส่วนตัวผมให้เขาเป็น man of the match นะครับสำหรับมอร์แกนโรเจอร์ในวันนี้จากฟอร์มที่เป็นยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งแล้วก็ส่วนร่วมแบบเกมนะครับ ส่วนในช่วงท้ายเกมนะครับ ซิตี้เนี่ยมาได้ประตูปลอบใจตีไข่แตกนะครับจากจังหวะที่ซาวินโญนะครับมาเลื้อยมาใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับก่อนที่จะจ่ายให้กับโฟเดนนะครับลูกนี้นะผมอ่ะจุดที่ผมว่าน่าชื่นชมของซิตี้เนี่ยคือความพยายามของโฟเดนนะครับผมว่าเขาเป็นคนที่ทัศนคติเนี่ยดูดีเลยนะครับคือแบบภาษากายเนี่ยคือเขาไม่บ่นเพื่อนเลยนะครับแม้สกอร์จะตามเนี่ยแต่เห็นได้ชัดเลยว่าแบบเขาดูกระหายแล้วก็ไล่บอลอะไรอย่างต่อเนื่องเลยนะครับในวันนี้จนเนี่ยเขามายิงประตูได้นะครับผมว่าเนี่ยดูเป็นคนที่ เข้าท่าที่สุดเลยนะครับในวันนี้ของซิตี้ โดยลูกนี้ความจริงจังหวะเหมือนซิตี้จะไม่ได้ยิงแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าลูก้าดีเนี่ยไปสะดุดบอลซะเองนะครับโดยกลายเป็นว่าโฟเดนได้ยิงลูกนี้นะครับมาร์ติเนสก็ ด้วยความมุมของบอลเซฟลูกนี้ไม่ได้ วิลล่าก็ clean sheet clean sheet แตกไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถือว่าปีนี้เนี่ย clean sheet ก็ยังคงเป็น เหมือนกับสิ่งที่ทำได้ยากต่อไปสำหรับทีมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับถ้าผมไม่ใช่ทีมแบบอาร์เซนอลหรือว่าเป็นลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยที่ จะเป็นทีมที่ค่อนข้างจะไว้ใจในเรื่อง clean sheet ได้หน่อยนะครับก็นั่นแหละครับสุดท้ายวิลล่าก็อด clean sheet ในช่วงท้ายเกมอีกนะครับคือความจริงไม่ใช่แค่วิลล่าหรอกครับทีมอื่นๆไปเนี้ยเก็บ clean sheet ได้ค่อนข้างยากมากจริงๆนะครับถือว่าเป็นปีที่กองหลังเนี่ยจะหาแบบแข็งๆได้ตลอดทั้งเกมในยากอย่างนี้ของวิลล่าชัดเลยลูก้าดีนนะครับคืออยู่นี่ไม่ว่าดีไปสะดุดเท้าตัวเองเฉยเลยบอลลูกนี้นะครับ ก็เลยนั่นแหละครับอ่ะอาจจะส่งผลกับคนที่เล่นแฟนตาซีหน่อยนะครับอันนี้เป็นกิมมิคเล็กๆเพราะว่าคนถือลูก้าดีนเนี่ยน่าจะมีอยู่นะครับแล้วตอนแรกเหมือนจะได้ clean sheet แล้วก็อดนะครับตรงนี้อ่ะเป็นจุดที่มาแถมท้ายเกมนะครับแต่ว่าได้มาแล้วก็วิลล่าก็เสียวหน่อยๆในช่วงนาทีสุดท้ายนะครับเพราะว่าทดประมาณ สี่ห้า นาทีนะครับก็นั่นแหละครับมาเสียตอน เก้าสิบบวกสาม ก็เลยต้องลุ้นนาทีสุดท้ายไปหน่อยแต่ก็นั่นแหละครับ ก็ซิตี้เร่งขึ้นมาไม่ทันนะครับเป็นว่าวิลล่าจบเกมก็จบด้วยชัยชนะไปได้ในวันนี้นะครับ สรุปสิ่งที่เห็นในวันนี้นะครับผมมองว่าตอนนี้ปัญหาซิตี้หลักๆเลยก็คงจะเป็นที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าแล้วนะครับคือผมคิดว่า ชั่วโมงเนี้ยตอนนี้ผมว่าเป๊ปมีสิ่งที่เรียกอาจจะเหมือนมองว่าเป็นอีโก้ก็ได้นะครับคือยังคงเล่นแผนแบบเดิมอยู่แต่ด้วยฟังก์ชันผู้เล่นนะเวลาเนี้ยคือยอมรับแหละครับว่าซิตี้เป็นทีมที่เกรดผู้เล่นแรงต่างเนี่ยก็ดูจะเหนือกว่าชาวบ้านอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าบอกว่าการขาดฟันเฟืองสำคัญแบบโรดี้ไปเนี่ยแล้วตอนแรกอาจจะพอไปได้อยู่นะครับแต่ตอนนี้มันปัญหาเริ่มลามนะครับผมลักษณะเนี่ยผมพูดเหมือนกับหลายๆคลิปที่ผ่านมาเลยคือภาพซ้อนนะครับกับปีที่ลิเวอร์พูล ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับหลังจากที่ฟานไดค์เจ็บไปปีได้แชมป์นะครับคือตอนแรกอ่ะมันก็ไปได้เหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลในตอนนั้นน่ะ แต่พอคนอื่นเริ่มเจ็บตามมานะครับอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยกองหลังสไตล์เดียวกันเลยไปมาติปเจ็บโกเมสเจ็บนะครับเท่ากับว่าหลังไม่เหลือแล้วถอยฟาบินโญมายืนนั่นแหละครับเสียทรงเลยนะครับ พลิกตรงกลางพังหลังก็พังไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับ เลยกลายเป็นว่าก็นั่นแหละครับลิเวอร์พูลก็เลยแพ้มีซีรีส์แพ้คาแอนฟิลด์หกเกมติดมาอะไรลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ โดยซิตี้เนี่ยผมว่าภาพมันก็มีความคล้ายกันเหมือนกันนะครับคือโรดี้เจ็บตอนแรกแล้วตอนแรกก็พอไปได้อยู่นะครับเอาตัวรอดไปเป็นเกมๆได้มีกวาดิโอคอยยิงช่วยเป็นฮีโร่หลายๆเกมอะไรเงี้ยนะครับแต่พอนั่นแหละครับคนอื่นเริ่มมันเจ็บจอห์นสโตนอาเก้ดีอาร์สวนเวียนกันไปนะครับอาการจี้ด้วยก็นั่นแหละครับเซนเตอร์ไม่ซ้ำหน้าเลยกลางหายทีนี้หนักเลยนะครับกลางไม่ดีหลังไปด้วยนะครับแล้วข้างหน้าเนี่ยทีนี้ขาดความมั่นใจแหละครับ พอ เอ่อกิลิต อะไรเงี้ยก็เล่นไม่ค่อยเต็มร้อยด้วยนะครับก็เลยนั่นแหละครับฮาแลนด์โดดเดี่ยวความมั่นใจความจริงโอกาสยิงในเกมก่อนๆนั้นเนี่ยก็มีเรื่อยๆนะครับแต่พอผ่านไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งที่จะสร้างสรรค์โอกาสให้เขาได้น้อยจนหลังๆมาเนี่ยโหแทบไม่ได้ได้ยินชื่อเขาเลยนะครับเรื่องฮาแลนด์ในแต่ละเกม โดยอีกจุดหนึ่งก็คงจะเป็นเดอบรอยแหละครับที่บอกว่าเป็นเรื่องสภาพร่างกายผมคิดว่า โอ้โหก็ต้องเตรียมหรือทีมใหม่แหละครับซัมเมอร์หน้าเนี่ยเพราะว่าผมมองว่า เดอบรอยเนี่ยด้วยอายุขนาดนี้แล้วคงถึงเวลาต้องบอกลากันจริงๆแล้วล่ะครับกับซิตี้กับทางเดอบรอยนะครับเพราะว่าถ้าจะมาเล่นเกมแล้วก็หายไปเป็นสำรองอีกเกมอะไรเงี้ยมันก็ดูจะไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นักนะครับในสถานการณ์ที่แบบซิตี้มันต้องมีเกมเยอะอยู่แล้วนะครับในแต่ละปีแต่ละปีอย่างเงี้ยนะครับ ก็นั่นแหละครับเป็นหลายๆจุดมาซ้อนกันเลยนะครับลักษณะเหมือนกับลิเวอร์พูลที่ยกตัวอย่างไปเลยนะครับ ก็ ถือว่าตอนนี้ผมมองว่าถ้าเป๊ปไม่ปรับวิธีการเล่นนะครับเหมือนตอนลิเวอร์พูลเนี่ยก็หลังดันสูงเหมือนกันลักษณะเดียวกันเลยนะครับก็จะเกิดเกมลักษณะแบบนี้เรื่อยๆนะครับโดยเกมเยือนน่ะ ก็ผมมองว่าเกมเยือนเนี่ยจะอาการหนักนะครับเกมในบ้านอาจจะยังพอถูถ่ายไปได้อยู่นะครับแบบเกมฟอเรสต์อย่างเงี้ยที่ล่าสุดชนะมาก็ดูเล่นเป็นลูกพออาจจะไม่ได้ดีมากนะครับแต่ก็ถือว่า พอเป็นในบ้านเนี่ยพอมีโดกูเล่นตามสไตล์อะไรเงี้ยมันยังพอไปได้อยู่นะครับอย่างเกมหน้าเจอเอเวอร์ตันเนี่ยผมคิดว่าพวกเขายังกลับมาได้อยู่นะครับ แต่พอพูดถึงเกมเยือนเนี่ยผมชักจะไม่แน่ใจแล้วนะครับว่าชั่วโมงนี้พวกเขาจะสามารถหวังผลได้ขนาดนั้นไหมนะครับเพราะว่า มันไม่ปกติแล้วแน่ๆนะครับแปดเกมหลังสุดที่เยือนมาเนี่ยแพ้ไปถึงเจ็ดแล้วเสมอเพียงแค่เกมเดียวนะครับเท่ากับว่าแผนหลังด้านสูงเนี่ยถ้าเล่นในเป็นเกมเยือนเนี่ยอาจจะไม่ work แล้วในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ ผมต้องมีการปรับหน่อยแล้วครับไม่อย่างนั้นผมคิดว่ามันอยู่ที่เป๊ปเองแล้วล่ะครับถ้าแบบ คุณสามารถเลือกวิธีในการเล่นได้แต่ไม่มีความยืดหยุ่นเนี่ยมันก็อาจจะพังเพราะอีโก้ตัวเองได้เหมือนกันนะครับตรงจุดนี้เป็นผมจุดที่ผมมองว่าเขาอาจจะต้องปรับในเวลานี้หน่อยนะครับ แต่ผมมองว่า มันก็อาจจะเป็นจุดที่เข้าใจได้นะครับสมมติผลการแข่งขันเนี่ยมันกลับมาในเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าเป๊ปเนี่ยก็คือเป๊ปนะครับเขาก็เคยสำเร็จมาเยอะนะครับ อาจจะยังไม่เจอสถานการณ์อะไรแบบนี้มาบ้างนะครับก็เลยอาจจะแบบ ไม่ได้เปลี่ยนมีอีโก้อะไรบางอย่างอยู่นะครับแต่ผมเชื่อว่าอะไรอย่างเนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะมีพลิกคิดตรงนี้ไหมผมว่าเขาก็ต้องมีคิดบ้างล่ะแต่จะเปลี่ยนไหมแค่นั้นเองนะครับ ซิตี้อยู่ที่ตรงนี้เลยนะเวลานี้นะครับส่วนเกมในบ้านเนี่ยผมว่า ถ้าเจอทีมห่างๆกันมากอยู่นะผมว่าทำได้อยู่นะครับ โดยนะ เปิดโปรแกรมหลังจากเจอเอเวอร์ตันเนี่ยเดี๋ยวไปเยือนเลสเตอร์นะครับอาจจะพอโอเคอยู่แต่เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วก็เจอในบ้านเวสต์แฮมหลังนี้ดีหน่อย ในบ้าน สองสาม เกมด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวมีเจอ เอฟ เอ คัพกับซัลฟอร์ดต่ออีกนะครับ ก็ผมมองว่าเป็นช่วงที่ซิตี้เนี่ยถ้าจะ run กลับมาเบรกเนี้ยจริงๆอ่ะผมว่าก็ควรจะเก็บตั้งแต่เอเวอร์ตันในบ้านให้ได้แล้วนะครับ อย่าถึงขั้นแพ้คาบ้านกับเอเวอร์ตันอีกเลยนะครับไม่อย่างนั้นผมว่าโอ้โหหนักแล้วก็มีสิทธิ์กูไม่กลับถึงขั้นหลุด top four อะไรอย่างนี้เป็นไปได้เหมือนกันนะครับทำเล่นไปนะครับณเวลานี้ตารางคะแนนเวลานี้ผมมองว่าอย่าเพิ่งไปมองเลยนะครับมองเป็นเกมต่อเกมสำหรับซิตี้ไปนะครับ ถือว่าอ่ะทิ้งท้ายกันหน่อยแล้วกันนะครับตารางก็ตอนนี้โดนวิลล่าแซงนะครับขึ้นมาที่ยี่สิบแปดคะแนน ส่วนซิตี้ก็ตกมาที่หกของตารางนะครับมียี่สิบเจ็ดคะแนน ก็ตาม top four อยู่แค่แต้มเดียวนะครับแต่วิลล่าจะเตะในคู่ต่อไปต่อนะครับ ใน ในอาทิตย์นี้นะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าจะโดนในตรงนี้ทิ้งห่างหรือไม่นะครับ ถ้าสมมติเข้าฟอร์มได้เร็วเนี่ยผมว่าไม่ใช่ปัญหาหรอกในการจะไล่ติด top four เพื่อประคองสถานการณ์ไปก่อนฤดูกาลนี้นะครับแต่ถ้ายังแบบกระเสือกกระสนมึนๆกับวันเอเวอร์ตันตอนเนี่ยผมก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็เป็นสถานการณ์ที่ไม่น่ามีใครเจอซิตี้มาสภาพหนักๆนี้มาก่อนนะครับเพราะว่าขนาดว่าปีที่เปเยกินี่ปล่อยจอยในช่วงท้ายๆ สิบห้า สิบหกเนี่ย ปีนั้นยังไม่ถึงขั้นนี้เลยนะครับที่แพ้อะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าพวกเขาจะ ตื่นขึ้นมาบ้างไหมนะครับส่วนทางวิลล่าเนี่ยก็ดูจะกลับมาได้ดีมากขึ้นนะครับอย่างที่มีช่วงแผ่วในแชมเปี้ยนลีกนะครับพอเริ่มล้าๆอะไรเงี้ย ก็เริ่มกลับมาได้ดีมากขึ้นนะครับหลังจากที่ อ่ะไปเปิดชนะเบรนท์ฟอร์ดมาอะไรเงี้ย run มาได้เรื่อยๆก็เริ่มจะกลับมาเข้าที่เข้ารอยมากขึ้นนะครับโดยมีจอห์นดูรานเนี่ยที่อ่ะเริ่มจะฝากผีฝากไข้ได้มากขึ้นแล้วครับเริ่มเป็นจุดที่ดีนะครับแล้วประสานงานกับโรเจอร์ก็ดูจะเข้าที่เข้าทางด้วยนะครับวันนี้ก็ถือว่าการวางหมากมาก็ดีเลยนะครับเทเลมันอะไรเนี่ยใส่กลางมาสามคนก็เป็นการตัดสินใจที่ดีเลยนะครับ drop ไบลี่ไปก่อนเนื่องจากว่าเจอซิตี้อะไรเงี้ยผมว่าทำได้ดีเลยนะครับเกมรับก็ค่อนข้างแน่นมาเสียลูกเดียวเนี่ยตรงดีเนี่ยวันนี้นะครับสำหรับวิลล่าภาพรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับการคุยหลังเกมคู่นี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับถ้าหากฟังไปถึงนี้ถึงตรงนี้นะครับถ้าหากชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับที่ช่องทางทางด้านล่างเลยนะครับถ้าการแฟนซิตี้เนี่ยอยากระบายอะไรก็จัดมาเลยนะครับถือว่าเป็นช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ของทัพเรือใบไปช่วงท้ายคลิปคอมเมนต์นี่ไปด้วยแล้วกันเลยครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ